ขวด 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 พี่น้อง โอ้ ขี้เดือน เต็มทีบเลย โอ้ย เอา ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด
ยังหลายกัน ไปเล็กน้อยยังหลาย
เบ็ดหายครับผม โอ้ นี่ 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 เฮ้ย มุด มุดแล้วครับ มุดน้ำแล้ว เบ็ดมุดน้ำครับผม เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับผม นั่น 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 เบิ่งครับ ปลาหยัง ปลาหยัง ลากขึ้นมาเบิ่งดิ อู้ ดึงแฮงครับผม ดึงแฮง ดึงแฮง อู้ ปลาดุกครับผม อึด อู้ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับผม ปลาดุกใหญ่ โอ้ หมาน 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 หมานครับ หมาน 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 เก็บครับ เก็บ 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 เอาอีกแล้วครับ หลังเก่าครับ โยนโยน โยนโยนอีกแล้ว โยนโยน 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 มิด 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 ลุ้นนำกันครับ มาถึงปลายังนะครับ ปลาอะไรครับผม ปลายังครับ ปลายัง ปลาดุกอีกแล้วครับผม น้อง อู้ ดู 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 โอ้ โอ้ เฮ้ย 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 อึด เออ เออ หลังเก่าครับผม หลังนี่ถืกสองตัวแล้วครับ ตัวที่สองนี่ เบิ่งครับ ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกอุยครับผม โอ้ เจ๋ว มีอาการครับผม มีอาการ ทื่นอีกแล้ว ทื่นอีกแล้วครับ ทื่นอีกแล้ว นี่ นี่ เบิ่งครับผม ดูคันเบ็ดครับผม ปลาหยัง ปลาหยัง อู้ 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 หลุดแล้วมั้ง ยัง ยังครับ ยัง ยัง โอ้ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับผม เบิ่ง เบิ่ง อู้ ปลาดุกครับผม ดุก ปลาดุก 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 เฮ้ย เฮ้ย เหลืองหุยอีกแล้วครับ เหลืองหุย เหลืองหุย แจ๋ว หมานปลาดุกครับมื้อนี้ ไป ดูเบ็ดนำกันครับผม น่าจะทื่นอีกแล้วครับ ทื่นอีกแล้ว ทื่นอีกแล้ว พี่น้อง อู้ ปลาหยังนี่ คือดิ้นแฮงแท้ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้ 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 หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ เบิ่งครับ พี่น้อง อุ้ย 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 ปลาดุกใหญ่ครับผม ปา เอา ลากขึ้นมา เหลืองอร่ามงามตาครับผม ปลาดุกนาครับผม ปลาดุกนา ปลาดุกธรรมชาตินะครับนี่ มันปลาดุกเลี้ยงเด้อพี่น้อง เก็บแต้มครับ เก็บแต้ม
น้ำมาแล้วครับผม น้ำมาแล้วครับ เลาะตลิ่งนะครับ บ้านข้างตลิ่งระวังด้วยนะครับผม น้ำกำลังมาครับผม เยอะมากเลยครับ ป๊าด คักพี่น้องบ้านนี้ เบิ่งครับ น้ำมาขนาดเลยครับ อันนี้เป็นฝายหลังหมู่ 2 เด้อครับผมนี่ 2 คลองหินปูนครับผม น้ำหลายครับผม น้ำหลาย น้ำหลาย น่ากลัวครับผม อันนี้ทางข้ามไปฝายละเบาะครับผม ทางข้ามไปบ้านละเบาะนะครับ ปกติก็สัญจรได้ครับ แต่ว่าถนนตัดขาดแล้วนะครับ ตอนนี้ ไผมาเส้นทางนี้บ่ต้องเข้ามาเด้อครับ เพราะว่าผ่านบ่ได้อยู่แล้วครับผม บ่ว่ารถน้อยรถใหญ่เนาะครับเนาะ เบิ่งน้ำครับผม พุ้นครับ ถนนอยู่พุ้นนะครับ นี่ครับ ท่วมขึ้นมาฮอดป่าไผ่นะครับ แล้วก็ป่าบักเขือเพิ่นนะครับ นี่แถวนี้ นี่ครับ น้ำขุ่นครับผม น้ำขุ่น น้ำขุ่นมากเลยครับ ท่วมขึ้นมาฮอดพี้นะครับเนาะ น้ำกำลังมาเรื่อยๆครับผม น้ำขึ้นเรื่อยครับ บ่แม่นน้ำลดนะครับ มีแต่ขึ้นเรื่อยครับผม เดี๋ยวก็คอยดูสถานการณ์นำกันนะครับเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งครับผม ที่เชื่อมกับบ้านโนนสมบัตินะครับ นี่ครับ ถนนตัดขาดด้วยกันครับ บ่สัญจรไปได้เด้อครับผม เบิ่งสถานการณ์ครับ ตอนนี้ก็เต็มที่ครับ น้ำจากคลองนะครับ อันนั้นข้างในเนี่ยเป็นคลองนะครับ เอ่อขึ้นมาท่วมนาชาวบ้านแล้วนะครับ ท่วมป่าอ้อยแล้วนะครับ พี่น้อง สถานการณ์ทางสระแก้วครับผม น้ำขึ้นเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ โอ้ น้ำลึกแล้วครับ น้ำลึกแล้ว ว่าสิย่างไปพุ้นไปบ่ได้แล้วครับ เพราะว่าเพิ่นกางดางไว้นะครับ ตัดไว้นี่นะครับ กางดางตามถนนนะครับ ว่าสิพาไปเบิ่งพุ้นครับ น้ำทางพุ้นนะครับ น่าจะเยอะมากเลยครับ ขนาดบ่เอ่อขึ้นมาทางพี้หรอกครับ พี่น้อง ตกคืนเดียวครับผม เมื่อวานนี่ ตกช่วงค่ำนะครับ ยาวฮอดเช้ากึกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆ แน่อยู่นะครับผม แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มครับผม อาจจะลงมาอีกอย่างหนักผมว่า จั่งใดก็คอยติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับผม มายามลีครับผม พังเบิดละลีก็ได้ น้ำแห้งหลาย ใส่ไว้ก้นท่อครับ นะ ปากพังเบิดแล้วครับ บ่รู้ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวค่อยลุ้นนำกันครับ ยามลีครับผม จะได้ปลาบ่ ขาดเบิด หาเชือกมามัดใหม่ น้ำไหลครับพี่น้อง น้ำล้นทีบเลยพี่ ท่วมป่ากล้วย ป่าบักพร้าว เอาเบิ่งครับผม โอ้ย ผ้าเขียวก็ขาดตั้งแต่นี้
มาแปะเลย ข้างหลัง
ยกทั้งมือพ่อขึ้นเลย นั่นแหละ
นี่เป็นตัวมุม มุม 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 ฝั่งเขา เออ นี่คือดึง นี่คือ
<laughs> รอบนี้บ่ได้หลาย ขาวพี่น้อง ปลาเข็งน้อยบ่มีเนาะ เข็งน้อยไหม ปูน้อย เอา เดี๋ยวค่อยลุ้นอีกครับ
ดูผลงานครับ ค่ำคืนที่ผ่านมา ปลาดุกล้วนๆครับ ห้าตัว ปลาช่อนตัวหนึ่ง